สวัสดีครับผม วันนี้ผมเอารถมาลดราคาอีกคันหนึ่งนะครับ เป็น Exciter นะครับ Yamaha Exciter ร้านเรามีมาทุกวันนะครับ มาเซลล์มาลดราคาทุกวันเลยครับ ท่านใดสนใจก็ช่วยกด Subscribe ไว้นะครับ กดติดตามไว้ ใน YouTube เรานะครับ มา มีเกือบทุกวันเลยครับ มี บางทีก็วันละ สองสาม คันเลยนะครับ คันนี้เป็น Exciter ตัวแรกนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ คันก่อนลงไปทีหนึ่งขายไปแล้วแต่พูดผิดเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ขอโทษทีนะครับ คันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวแรก ถ้าตัวใหม่จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คันนี้สภาพ เดิมๆนะครับ รถบ้านเดิมๆ รถบ้านมือเดียวนะครับ เดิมๆ ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ ชุดสีก็ยังสวยใสอยู่นะครับ สวยใสอยู่ล้อ แม็ก แท้ครับผมสวยๆอยู่ยางก็ยังใหม่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ขนยังอยู่เลยนะครับ ยางจานดิสก็ยัง หนาอยู่นะครับผม เครื่องก็ยังใสอยู่นะครับผม พักเท้า ยังเดิมยังสวยอยู่เลยก็งงอยู่เลย ไม่สี่หมื่นโลนะครับคันนี้ผมดูแล้ว เบาะก็เดิมแต่ลูกซื้อลูกค้าใช้รักษาแหละครับ ดิสหน้าหลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ท่อเดิม ยางหลังก็ยังใหม่นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เนี่ยครับชุดสีก็ไม่มีไม่มีรอยล้มเลยนะครับ ครับผม พร้อมใช้งานเลยนะครับท่านใดซื้อไปก็ไปใช้งานได้เลย ท้ายเดิมด้วย ป้ายกรุงเทพนะครับป้ายกรุงเทพมหานครรถไม่ช้ำวิ่งอยู่ในกรุงเทพเนี่ยใช้วิ่ง ใช้งานครับวิ่งใช้งานส่วนตัว โน่นนี่รถปีห้าแปดนะครับคันนี้ปีห้าแปดก็ปีสิบห้านะปีสากลกรกฎาคมรู้สึกจะเป็นกรกฎา ห้าแปด ยางหลังโซ่สเตอร์ เจ็ดสิบ ได้นะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ โช้คหลังก็ยังสวยอยู่นะครับไม่มี รั่วนะครับ เนี่ยเครื่องฝั่งนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับยังใสอยู่ รถไม่ช้ำนะครับ รถไม่ช้ำ รถไม่ช้ำ ด้านหน้าก็ยังสวยใสอยู่นะครับไม่มีแตกไม่มีล้มเลยนะครับ ครับผม บังลมหน้าก็ได้อยู่เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะครับไฟหน้า ไฟหน้าก็ยังสวยไม่มีแตกร้าวนะครับ ไฟเลี้ยว บังโคลนหน้า ล้อหน้า ยางหน้า เครื่องนะครับเดี๋ยวให้ดูเห็น เอาส่องนิดหนึ่ง หม้อน้ำ ก็ยังสวยอยู่นะครับ แบบขอสตาร์ทเครื่องอะ ไฟหน้า เออไม่เชื่อไม่น่าเชื่อรถสี่หมื่นโลก็ยัง สวยๆอยู่ เครื่อง เครื่องก็ยังแน่นอยู่นะครับไฟลงไฟเลี้ยวผมก็ตรวจเช็คให้หมดแล้วนะครับไฟหน้า น้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนให้หมดแล้วครับพร้อมใช้งานได้เลย กระจกเดิมนะครับผม กระจกเดิม ไม้ไฟเลี้ยวซ้ายไฟสูงไฟต่ำตรวจเช็คให้หมดแล้วครับ
สุดร้อย
สี่หมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับใหม่ ไม่แท้เลยนะครับ ครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า เก้า เก้า ห้า ภาษีปีหกหกเดือนเจ็ดปีหกหกนะครับกรกฎาคมหกหกเดี๋ยวให้ดูใต้เบาะนะครับ อ่ะเปิดใต้เบาะดูโอ้ก็ยังได้อยู่นะครับสวยๆอยู่ ไม่ช้ำไม่มีสนิมไม่มีอะไรเลยนะครับ สวยใสนะครับเบาะเดิมนะครับ แต่ไม่มีคู่มืออะไรมาให้ให้มาอย่างนี้ ครับผม ที่ร้านเราขายทั้งเงินสดเงินผ่อนนะครับผมเงินสดได้เงินผ่อนได้ถ้าเงินผ่อนต้องโทรถามรายละเอียดนะครับ ไม่ได้ตอบในแชทนะครับ
ส่งได้ทั่วไทย
ส่งได้ทั่วไทย ส่งไปรษณีย์ก็เก็บเงินปลายทางได้นะครับ ขนส่งเอกชนก็เก็บเงินปลายทางได้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ ครับขอบคุณมากครับ